ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 11 ของดีมีติดตัว เชื่อช่วยเสริมดวงวาสนา ความรัก การงาน การเงิน เจริญรุ่งเรือง ท่านผู้ฟังคะ ใครที่อยากให้เงินเข้ารัวๆ วันนี้เราขอแนะนำเครื่องรางเสริมดวงที่ควรพกไว้ รับรองว่าจะมีแต่เรื่องดีๆ เข้ามาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอน จะมีอะไรบ้างมาติดตามรับฟังค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้พกเครื่องรางของขลังไว้ไม่เสียหาย เพราะเครื่องรางแต่ละชิ้นก็จะช่วยเสริมดวงในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรัก และยังส่งเสริมให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้าตัวด้วยนะคะ วันนี้เราขอแนะนำ 11 เครื่องรางที่ควรพกติดตัวไว้ เพื่อเสริมดวง บอกเลยว่าเฮงเฮงปังปังอย่างแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่ 1. กำไลข้อมือค่ะ เริ่มด้วยกำไลข้อมือช่วยเสริมดวง เราเชื่อว่าหลายๆคนก็มีค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องประดับได้แล้ว ยังเป็นเครื่องรางช่วยเสริมดวงได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งหลักๆแล้วมีอยู่ 3 แบบด้วยกันที่เราอยากแนะนำ คือกำไลลูกปัดหินที่ช่วยเสริมดวงในเรื่องเสน่ห์เมตตา กำไลเงินช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงิน กำไลทองช่วยเสริมดวงในเรื่องของความเฮงเรียกทรัพย์รัวๆค่ะ ฉะนั้นใครสะดวกแบบไหนก็หาบูชาซื้อใส่ได้เลย หรือบางคนอาจจะไม่ชอบใส่กำไล ก็สามารถพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ได้นะคะ 2. ผู้ห้อยก้อนทอง ผู้ห้อยก้อนทองเป็นเครื่องรางที่ใช้ตกแต่งบ้าน กระเป๋า โทรศัพท์ หรือพกไว้ติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของได้ค่ะ ซึ่งผู้ห้อยก้อนทองจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงิน ให้มีใช้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา ที่สำคัญคนจีนยังมีความเชื่ออีกว่า ผู้ห้อยก้อนทอง จะช่วยให้เจ้าของปลอดภัยจากอันตราย เรียกได้ว่าพกอันเดียว ทั้งเฮงทั้งปลอดภัย 3. ธนบัตรสีแดง การพกธนบัตรสีแดงไว้ในกระเป๋าสตางค์มีความเชื่อว่าจะเรียกเงินเข้ากระเป๋าไม่ขาดสายค่ะ เพราะสีแดงคือสีมงคล สีแห่งความโชคดี และธนบัตรก็เป็นเงิน ซึ่งพอสองอย่างมารวมกัน ก็เป็นการส่งเสริมให้โชคดี ทางด้านการเงินเข้าไปอีกค่ะ และที่สำคัญคือใช้ธนบัตรของประเทศอะไรแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นธนบัตรจริงและสีแดงเท่านั้น รับรองได้เลยว่าใครมีไว้เฮงเฮงปังปังแน่นอนค่ะ 3. ด้ายแดง หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับด้ายแดงที่มีความหมายเกี่ยวกับความรักมากกว่า แต่ความจริงแล้วด้ายแดงยังช่วยหนุนทางด้านการเงินได้ด้วยนะคะ เพราะด้ายแดงมีลักษณะเป็นเส้นตรง ก็จะทำให้การเงินไม่ติดขัด อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักให้เจอเนื้อคู่เร็วๆ และสมหวังกับความรักด้วย ซึ่งวิธีการพกก็สามารถใส่เป็นกำไลข้อมือ ผูกเป็นแหวน หรือพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้เฉยๆ ก็ได้ตามสะดวกค่ะ 4. รูปพ่อแม่ เชื่อว่าแทบทุกคนก็คงจะพกรูปพ่อกับแม่ติดกระเป๋าสตางค์กันอยู่แล้ว เพราะพกไว้ก็อุ่นใจ เหมือนพ่อแม่อยู่กับเราตลอดเวลา แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่านอกจากทำให้อุ่นใจแล้ว ยังช่วยส่งเสริมดวงชะตาของเราให้มีแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาได้ตลอดทั้งปีอีกด้วยค่ะ เพราะพ่อแม่ก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน ซึ่งวิธีการพกก็อาจจะพกเป็นรูปภาพ หรืออาจจะทำเป็นจี้สร้อยคอก็ได้นะคะ แค่ขอให้พกไว้ รับรองทั้งอุ่นใจทั้งรวยแน่ๆ 6. จี้กังหันแชกงมิว กังหันนำโชคที่มีมาจากวัดแชกงมิว หรือวัดกังหันลมบนเกาะฮ่องกง เป็นที่ล่ำลือเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์มาเนิ่นนานค่ะ โดยกังหันนี้จะช่วยเสริมสิริมงคล นำพามาแต่ความโชคดี มีอำนาจเข้มแข็ง เสริมกำลังใจให้ผู้บูชา ปัจจุบันกังหันนำโชค ถูกนำมาทำเป็นเครื่องประดับมากมาย ทั้งแหวน กำไล จี้ห้อยคอ ด้วยลักษณะที่เป็นกังหันทั้งสี่ใบหมุนไปมาได้ จึงเชื่อกันว่าจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป ซึ่งความหมายของใบพัดทั้งสี่ก็คือ ใบที่ 1 เดินทางไปไหนมาไหนก็จะปลอดภัย ใบที่ 2 สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืน ใบที่ 3 โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ใบที่ 4 คิดหวังสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกประการค่ะ เคล็ดลับเสริมโชคลาภ เมื่อเริ่มใส่จี้กังหัน ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร บอกกับกังหันว่า ข้าพเจ้าก็ให้เอ่ยชื่อนามสกุล ขอพลังกังหันช่วยคุ้มครอง และนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เรื่องไม่ดีก็ขอให้กังหันช่วยพัดพาออกไป ถ้าจะให้ดีขอแนะนำว่าให้ทำสมาธิ 5-10 นาทีก่อนเริ่มขอพรค่ะ 7. ถุงทอง ตามความเชื่อของชาวเอเชีย โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นและไต้หวัน เครื่องรางรูปถุงสีทองหรือสีแดง จะเป็นสัญลักษณ์เรียกเงินเรียกทองค่ะ หากทำธุรกิจก็จะซื้อง่ายขายคล่อง ลูกค้าเข้าหาไม่ขาดสาย ทำงานก็จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ เรียกว่าช่วยเสริมดวงให้มีเงินเข้าในบัญชีเรื่อยๆ พกติดตัวไว้อุ่นใจแน่นอนค่ะ 8. พระปิดตา มากันที่วัตถุมงคลของไทยกันบ้าง สำหรับเซียนพระแล้ว พระปิดตาเป็นพระเครื่องเพียงหนึ่งเดียวที่มีพุทธลักษณะแตกต่างอย่างชัดเจน คือเป็นพระยกมือขึ้นมาปิดตา ซึ่งจะรวมถึงการปิดตา ปิดหู จมูก ปาก กายใจ ความหมายที่สอดแทรกไว้ คือการปิดทางเข้าออกแห่งกิเลสทั้งหลาย ไม่รับรู้เรื่องวุ่นวาย และสำรวมใจจากสิ่งยั่วยวนต่างๆ ซึ่งใครที่พกไว้บูชา ก็จะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันให้แคล้วคลาดจากเรื่องร้ายๆ มีโชคลาภวาสนา ร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง โดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม ผู้ที่ทำการค้าขายควรมีติดตัวไว้จะดีมากค่ะ 9. ต่อเงินต่อทอง ต่อเงินต่อทองเป็นเครื่องรางของขลังที่กล่าวกันว่า เด่นในเรื่องของโชคลาภ ช่วยต่อยอดเงินทอง ค้าขายดีมีกำไร ช่วยเรียกลูกค้าเข้าร้าน หรือเจรจาอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ทั้งยังช่วยเสริมเรื่องการงานให้ราบรื่น จากเรื่องยากก็กลายเป็นเรื่องง่าย หยิบจับอะไรก็สะดวกไปหมดค่ะ สำหรับต่อเงินต่อทองนี้อาจบูชาในรูปแบบของตะกรุด กำไล หรือจี้ห้อยคอก็ได้ ถือเป็นเครื่องประดับเสริมดวงไปในตัวค่ะ เคล็ดเสริมดวงโชคลาภในการบูชาต่อเงินต่อทอง การบูชาครั้งแรก เมื่อนำต่อเงินต่อทองเข้าบ้าน ให้นำดอกไม้เจ็ดสีเจ็ดดอก หรือว่าใช้พวงมาลัยดอกมะลิ ปลายช่อ กุหลาบแดงได้นะคะ เทียนเจ็ดเล่ม ธูปเจ็ดดอก ใส่จานหรือพานไว้ แล้วนำต่อเงินต่อทอง วางไว้ในจานหรือพานนั้น แต่ธูปกับเทียนห้ามจุด พร้อมด้วยนำเหรียญเงินมาวางไว้ในพาน จากนั้นให้สวดคาถาบูชา ด้วยการตั้งนะโมสามจบตามด้วย นะชาลิติ อะระหัง สุสีนะโส นะโมพุทธายะ แล้วอธิษฐานขอพร หากสำเร็จดังประสงค์แล้ว ให้นำน้ำหวาน น้ำแดงมาถวายพญาต่อเงินต่อทองด้วย 10 ตะกรุดสาริกามหาลาภ สาริกามหาลาภหรือสาริกาเรียกทรัพย์ เป็นวิชาเฉพาะล้านนาโบราณ ที่ครูบาหรือเกจิอาจารย์จะปลุกเสกเครื่องราง ด้วยมนต์คาถาวิชาสาริกามหาลาภ ทำให้มีพุทธคุณ เน้นหนักด้านเรียกโชคลาภเงินทอง โดยเฉพาะเงินทองที่มาจากการเจรจา พูดคุยแล้วได้เงินได้ทอง มีความสำเร็จทางด้านการเจรจา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้า นักธุรกิจ พนักงานการขาย ตลอดจนพิธีกร วิทยากร หรือนักพูดค่ะ เคล็ดเสริมดวงกับสาริกามหาลาภ คาถาบูชาตะกรุดสาริกามหาลาภ ตั้งนะโมสามจบตามด้วย เอหิ สาริกานัง ปิยังมะมะ สาริกาลาโภ ภวันตุเม ให้ว่าเจ็ดจบแล้วก็อธิษฐานตามใจปรารถนาค่ะ และ 11 หินไหมทอง หินนำโชคชนิดนี้แค่สีสันก็มงคลแล้วค่ะ ด้วยลักษณะที่เป็นผลึกใส มีสีทองคล้ายเส้นไหม กระจายอยู่ภายใน เนื้อหินถือกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวย ใครพกไว้ก็จะมีแต่ความสมบูรณ์ โชคดี ทำมาค้าขึ้น กิจการรุ่งเรือง นอกจากนี้ยังเป็นหินสร้างความเชื่อมั่น ชำระล้างพลังงานด้านลบ ปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง เสริมอำนาจบารมีแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของ ซึ่งทุกวันนี้หินไหมทองก็นิยมนำมาเป็นเครื่องประดับ ไม่ว่าจะเป็นกำไล แหวน สร้อยคอ ต่างหู ใครถนัดแบบไหนก็ลองหามาสวมใส่กันได้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ